ทำไม James Gunn ผู้กำกับที่สำเร็จจาก Marvel ถึงย้ายมาทำงานกับ ดี ซี ซะอย่างนั้น จากการที่ ดี ซี มีปัญหาหนังหลายเรื่องเจ๊ง ภาพลักษณ์แบรนด์ก็ไม่ดี ความเชื่อมั่นจากแฟนๆ ก็น้อยลง ผู้บริหาร Warner Bros. ในตอนนั้นอย่างเดวิดซัสลาฟเลยอยากจะวางแผนให้ระบบบริหาร ดี ซี มีความคล้ายคลึงกับของทาง Marvel Studio ที่มีเควินไฟกีดูแลในทุกๆ อย่าง เพื่อความคล่องตัวและทิศทางในการทำงานอย่างชัดเจน ระหว่างนั้นเดวิดซัสลาฟได้เริ่มพูดคุยกับหลายๆ คน คนแรกที่รู้กันก็อย่าง The Rock เพราะว่าตั้งเป้าไปที่แบ็กอดัมให้ต่อสู้กับซูเปอร์แมนฉบับเฮนรี่คาวิลในอนาคตนั่นเอง แต่ก็นะ สุดท้ายแบ็กอดัมก็เจ๊ง และล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า สุดท้ายโปรเจกต์ก็เลยต้องพับเก็บไป หลังจากนั้นคนที่เขาได้ไปพูดคุยต่อก็คือ James Gunn ที่ทำ Guardian of the Galaxy ได้โคตรจะเจ๋งทั้ง สาม ภาค ที่ใครจะไปคิดหรอว่าจะย้ายมาทำให้กับ ดี ซี แต่ก็อาจจะเพราะจังหวะด้วยนะ ที่หนังอ่ะมันจบครบไตรภาคพอดี แล้วพอพูดคุยกันจนจบซัสลาฟเชื่อว่านี่คือคนที่ใช่ James Gunn ตอบตกลง แต่ด้วยเงื่อนไขที่ว่าเขาจะดูแลด้านครีเอทีฟขณะที่ฝั่งธุรกิจและบริหาร จะให้เป็นปีเตอร์ซัฟฟลายรับผิดชอบในฐานะประธานร่วม ด้วยเหตุนี้ ดี ซี เลยยอม reset ตัวละครหลักอย่างแบ็กแมนและ Wonder Woman เพื่อปูทางไปสู่ Justice League เวอร์ชันใหม่ด้วย โดยทั้งหมดจะเริ่มต้นที่ Superman ภาพยนตร์ที่ James Gunn ไม่ได้เป็นแค่ผู้กำกับ แต่ยังเป็นผู้บริหารสูงสุดของ ดี ซี Studio อีกด้วยนะ